สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ คุณเลาะบ่าวอีสานใต้ ตามสไตล์วันหยุดวันว่างๆของเราครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้เรามาทำบุญกันที่วัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ ชาวอำเภอวิเศษชัยชาญเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ตามผมมาครับ เป็นไงครับ ใหญ่สมชื่อไหมครับ ซึ่งหลวงพ่อใหญ่มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ซึ่งหลวงพ่อใหญ่นะครับ มีความสูงจากฐานถึงยอดพระเกศานะวัดได้สูงถึง 95 เมตรนะครับ ขนาดหน้าตักกว้าง 65 เมตร ก่อด้วยอิฐฉาบทาสีทองตลอดทั้งองค์ ใช้งบประมาณการสร้างถึง 100 ล้านบาท ถ้าเทียบกับตึกก็สูงถึง 32 ชั้นนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกครับ สวยสง่างามตาครับ อยากให้ท่านมาเห็นมาชมด้วยตาของท่านนะครับ ซึ่งเดินทางไม่ไกลครับ จากกรุงเทพใช้เวลาไม่นานครับ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ มาขอพรกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อครับว่าในวัดมีอะไรบ้าง ส่วนนี้ก็เป็นวิหารแก้ว ทางขึ้นบันไดก็ประกอบด้วยนาคเงินนาคทอง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ในวิหารก็จะมีรูปหล่อพระเกจิต่างๆนะครับ ตั้งเรียงรายกันเยอะมากครับ แล้วก็มีองค์เทพต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับ พระพรหมนะครับ ในวิหารก็จะมีโลงแก้ว ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้ประชาชนมาสักการะ อดีตเจ้าอาวาสวัดม่วง เก็บสรีระสังขารหลวงพ่อเกษม ผู้ที่เริ่มสร้างหลวงพ่อใหญ่ ไอ้ยา นี่ไม่ใช่เปรตวัดสุทัศน์นะครับ อันนี้เปรตวัดม่วงนะครับ สำหรับบริเวณวัดนะครับ ก็จะมีรูปปั้นจัดแสดงแดนนรกแดนสวรรค์นะครับ เทพเจ้าไทย เทพเจ้าจีน วรรณคดีไทย นิทานต่างๆ นิทานชาดกนะครับ รูปปั้นวีรบุรุษวีรสตรี องค์เทพต่างๆ มากมายนะครับ สำหรับใครที่มีลูกหลาน เหมาะให้พามาเรียนรู้ศึกษาครับ อยากให้พามาชมนะครับ นอกจากนี้บริเวณวัดก็จะมีของฝากของที่ระลึกนะครับ ของกินขนมขบเคี้ยวนะครับ อาหารอร่อยอร่อยนะครับ สำหรับคราวหน้าต้องคอยติดตามผมด้วยนะครับ ว่าผมจะพาไปเที่ยวทำบุญที่ไหน ไปเลาะที่ไหนนะครับ โอ้ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยังครับ ยังมีอะไรบอกอีกนะครับ สำหรับคอหวยครับ อย่าลืมไปขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะครับ